สวัสดีครับวันนี้พบกับน้าเชจาก Channel CheTrain นะครับวันนี้ครับน้าเชอยู่ที่งาน นี่ครับผม เทศกาลขนหัวลุกมักกะสัน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเทศกาลขนหัวลุกมักกะสันนะครับการรถไฟร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็ จัดงานนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ใครมีโอกาสก็รีบมาเที่ยวนะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยคนนอกจะเข้ามาในนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับแต่วันนี้เนี่ยทางการรถไฟเนี่ยเปิดให้ เข้าชมในโรงงานนะครับเนื่องจากร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ จัดงานนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวน้าเชจะพาเดินในงานนะครับไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ก็หลังจากเข้ามาในงานแล้วก็ตรงนี้ครับ เจอบจพ บสามสามหนึ่งจอดโชว์อยู่ครับแล้วก็มีนี่นะครับ อ่ามีป้ายนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเชพาขึ้นไปดูด้านบนครับ ปกติเนี่ยรถบจพเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวน้าเชพาเดินดูครับ อ๋ออันนี้เป็น กาแฟครับ แจ๋วเลยครับ ขอโทษนะครับ โอ้ นี่ครับรถจักรทุบที่ใช้การไม่ได้แล้วนะครับก็มีการประดับไฟ ให้เขากับชื่องานนะครับ ขนหัวลุกนะครับเทศกาลขนหัวลุก อ่าเป็นเซลหมายเลขเจ็ดสิบสามนะรถสับเปลี่ยนนะฮะ นี่ครับอดีตอดีตของ รถจักร เฮนเซลสับเปลี่ยนธนบุรีนะครับมาอยู่ที่นี่ครับ ก็คงจะไม่ได้เจอกันที่ธนบุรีอีกแล้วนะฮะยาวครับ นี่บจพอีกคันหนึ่งฮะ แต่ก่อนเข้างานนะพาดูครับ อ่าเดี๋ยวไปดูรถ ที ห้าหนึ่งแปดสามกันครับอ่า อันนี้ก็เราจากอาซอบสี่สองสองศูนย์นะครับไม่รู้ว่า เข้ามาทำอะไรนะครับ นี่ครับ อ่ะ เจอกันอีกแล้วฮะคุณหน้าค่าตากันดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอเจอผีกี่ตัวแล้วครับ
โอ้โหยังไม่เจอเลยครับอ่า
เดี๋ยวก็คงเจอครับ
นี่ก็จะเป็นบูธต่างๆนะครับ ก็ ครับดูนะครับ เป็นอาคารอะไรนะครับอาจารย์อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอาคารอะไรนะครับ อาคารอะไรนะครับอันนี้
อาคารเนี่ยเขามีชื่ออยู่เนี่ยแต่จริงๆเก็บรถไปที่นั่น
อาคารนี้นะครับเป็นอาคาร เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อว่าอาคารอะไรนะครับแต่ว่าสวยงามมากๆนะครับ ก็ที่อยากจะเข้ามาดูงานนี้ก็เพราะว่าอาคารนี้เลยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยไม่สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ต้องทำหนังสือขออนุญาตเข้ามานะครับ สวยงามไหมฮะ นี่แหละครับที่น้าเชอยากมาดูนะครับสวยงามจริงๆครับ <laughs> นี่สีอื่นก็ได้ ได้ไหมครับไม่ได้
นี่ยังไม่ได้เดินไปหาพี่ปีเลยเนี่ย
มีรอบการบรรยายด้วยนะครับตรงจุดรถ เอ่อรถจ่ายน้ำเก่านะครับรถจ่ายน้ำโบราณตรงนี้นะครับ ใครที่สนใจก็รีบเข้ามาดูนะครับมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับหมดแล้วนะ สำหรับน้าเชนะครับก็ไม่ได้มาดูอะไรเลยนะครับนอกจากรถไฟนะครับเพราะว่าเวลาปกติเนี่ยเข้ายากมากๆนะครับ แค่นี้ก็โอเคนะครับ นี่ครับเดี๋ยวแอบมาดูไม่ได้แอบฮะตรงตรงนี้นะครับมีแผงกั้นอยู่นะครับมาดูตรงนี้หน่อยครับมีรถจักรอะไรจอดอยู่บ้างนะครับ ก็เป็น กรุ๊ปสามหนึ่งสองหนึ่งนะฮะ สี่สองหนึ่งศูนย์นะครับสี่หนึ่งหนึ่งแปดครับ อ่า อันนี้มากลางคืนแล้วก็ขออภัยนะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ รถจักรกรุ๊ปนะครับประดับด้วยไฟสีแดงก็ทำให้ดูหลอนๆนะครับ ในก็สามหนึ่งสองหนึ่งเอ๊ะทำไมคันนี้ก็สามหนึ่งสองหนึ่ง คันนี้ก็เหลือแต่ซากแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ได้เข้ามารถไฟสมใจอยากนะครับ พบกับน้าเชในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ